สวัสดีครับ อยู่ในเกม One Piece Treasure Cruise กับช่อง EverydayOPTC กันเหมือนเดิมนะ วันนี้โพสต์คลิปกันรัวๆเลยครับ คลิปนี้ก็คลิปที่สามแล้ว หลังจากที่ในคลิปแรกใช่ไหม เปิดหา ตัวใหม่บาร์สิบปีเนี่ย ไม่ได้เลยสักตัว สิบสาม multi เกมแจกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบผล อีกสาม multi แม่งก็ไม่ได้อะไรเลย เอ้ย แล้วก็มี คลิปที่สองเนี่ยเป็น Grand Party เนี่ยแหละวันที่หนึ่งแล้วก็อันนี้คลิปที่สามจะเป็น Grand Party วันที่สองนะครับ ตอนนี้ผมขาดอีกสองผลเดี๋ยวจะเปิดได้อีกหนึ่ง multi ก็ มันคงชนะแหละ <laughs> น่าจะชนะได้อีกสามเมาเนาะก็เดี๋ยว ไปดูกันว่า ถ้าไม่ถ้าไม่พลาดไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวจะ เปิด เมาที่สิบเจ็ดในช่วง ช่วงหลังจบ Grand Party ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ โอเคมันยังกด refresh ได้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ หาตัว ง่ายๆห่วยๆไป อ่ะเดี๋ยวผมเจอ ทีมนี้แทนละกัน เอาแดงไปสู้กับเขียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวทีมธงไปสู้กับเหลืองของเขา แล้วก็ เขียวเจอน้ำเงินทีมสุดท้าย แล้วก็เปิดบาร์นะ เปิดจนลูฟี่แดงอ่ะ แม็กแล้วอ่ะลุงแล้วอ่ะ กูจะบ้าตาย เดี๋ยว หลังจบ Grand Party เนี่ยเดี๋ยวผมใช้ตั๋วแดงไปยัด ให้กับลูฟี่แดงแล้วก็อัพมันให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบไปเลย ให้มันจบๆไปนะไหนๆก็ออกกันเยอะขนาดนี้แล้วเอ๊ะตั๋วแดงผมมี เออผมไม่แน่ใจว่าตั๋วแดงผมมีถึงร้อยเอ้ยมีถึง ห้าใบหรือเปล่าถ้าไม่ถึงนี่อาจจะได้แค่เลเวลร้อยสามสิบมั้ง ไม่ไรเดี๋ยวดูอีกทีแต่ไงก็คงยัด ยัดแหละให้มันไปถึงร้อยสามสิบร้อยห้าสิบเลยถ้าเป็นไปได้ คือมันมีผมก็คุยกับเพื่อนในกลุ่มแหละในกลุ่มไลน์อ่ะกลายเป็นว่า ในกลุ่มไลน์วันเนี้ย พวกผมแม่งไม่มีใครเปิดได้กันเลยเว้ยแบบอยู่กัน สี่สิบห้าสิบคนอ่ะ ไม่มีใครได้เลยแม้แต่คนเดียว ทุกคนไม่ได้ตัวใหม่เลยแบบเปิดกันสิบห้าเมาสิบหกเมาไม่มีใครได้เลยอ๋อมีคนได้แค่คนเดียวแต่เป็นคนที่ เลิกเล่นไปแล้วประมาณสามปีอ่ะแต่เขายังไม่ได้ลบเกมทิ้ง แล้วก็ดันเปิดได้ S เลยแล้วก็ แคปมาให้แคปมาให้ดูว่าแบบกูเปิดได้ทำไมเนี่ย แล้วทุกคนก็แบบเออ มึงจะเปิดได้ทำไมวะ <laughs> มึงไม่ได้เล่นแล้ว ก็แบบดูเออแบบความกวนตีนของลุงเขาเนาะ แต่คือเพื่อนผมเขาก็ไม่ได้กลับมาเล่นไงเขาแบบ ได้ก็ได้ก็ช่างมันเขาก็เลิกเล่นเหมือนเดิม เขากลับมาเล่นเล่นกลับมาเล่นก็เล่นไม่เป็นแล้วล่ะระบบมันเปลี่ยนใหม่ไปเยอะมากเลยอะสามปีที่แล้วจนถึงตอนเนี้ย มันเปลี่ยนแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยอะ คือไม่เคย ในกลุ่มไลน์ไม่เคยแย่กันไม่เคยแย่กันขนาดนี้นะมันมันจะต้องมีคนที่ได้และคนที่ไม่ได้แต่มัน กลายเป็นว่ารอบเนี่ย ไม่มีใครได้เลยคือแม่งแย่มากอะ เดี๋ยวต้องมา ทบทวนใหม่แล้ว รอบหน้าจะเปิด part หนึ่งกันดีหรือเปล่า คืออย่างที่บอกอะครับ part หนึ่งกับผมเนี่ยมัน ผมได้ part หนึ่งตลอดอะ สี่เมาเจ็ดเมา สิบเมาอะสิบ multi มันต้องได้อะ ไม่เคยเกินกว่าสิบ multi ยกเว้นว่ารอบที่แล้วที่มันมี บาร์ เก้าจุดห้า ปีอะอันนั้นอะ แย่จริงแต่รอบนี้แม่งแย่กว่า เอาจริงป่ะไอ้รอบ เก้าจุดห้า ปีนะ เมาที่สิบผมก็ออกโรเจอร์โอเด้ง คือยังไงก็ต้องสิบ สิบ multi ผมก็ต้องออกอะ แล้วก็ไปได้ เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่าโรเจอร์โอเด้ง เออใช่ออกสิบเมาที่สิบอะออกโรเจอร์โอเด้งแล้วก็ยาวไปเลยจนถึงเมาที่สามสิบ ระหว่างทางออกยามาโตะแล้วใบสุดท้ายออกยามาโตะซ้ำ แต่ว่ารอบเนี่ย สิบหกเมาแล้วอะไม่ได้อะไรเลยคือแม่งแย่แบบแย่มาก และถ้าลุงก็ใจดีหน่อยนะ ขอให้กด refresh ได้ตลอดนะครับ คือผมว่ามันน่าจะกดได้ตลอดเพราะว่ามันขึ้นคำว่าอัปเดตหรือเปล่า เกี่ยวปะปกติมันจะขึ้นว่า refresh ป่ะไม่ได้ขึ้นอัปเดตแต่ถ้าขึ้นอัปเดตเหมือน pvp ปกติอะผมว่ามันน่าจะกดได้เรื่อยๆลุงน่าจะเอามาแจกเอามาแถมนะครับ <coughs> ทีมนี้ยังโหดทีมหมายถึงทีมที่สองอ่ะบ้าบอมาก เอ่อ ก็เดี๋ยวเอาแดงไปสู้แหละครับแล้วก็ ทีมที่สองนี่ยังไงดีนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนทีมนิดนึงดีกว่า เฮ้ยเข้าเชี่ยผิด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  เชี่ยเกือบซวย ผมใช้เป็นทีมนี้ ดีกว่า ก็ทีมแรกจะเอาแดงไปสู้นะครับแล้วก็ทีมที่สองเนี่ยเขาเป็นทีมดาบใช่ไหมแต่เดี๋ยวผมจะใช้ไม้ตายนิกะ แล้วก็เจอทีมน้ำเงินเนี่ยไม้ตายมันจะออกเร็ว ก็เดี๋ยวค่อยใช้ ไม้ตาย นิกะ บวกด้วย ไม้ตายของทีมน้ำเงินที่มันออกเร็วเนี่ย น่าจะชนะได้ในด่านที่สองนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นมาก็ ด่านที่สองเกิดแพ้จริงก็เดี๋ยวกด ออก เข้าใหม่ จนถึงตอนนี้นะในไลน์นะครับ ยังเงียบกันอยู่เลยอ่ะ มีแต่คนพิมพ์มาว่า จะมีแจกผลเพิ่มอีกไหมยังไม่มีใครเปิดได้กันเลย ล่าสุดผมผมเปิดเมาที่สิบหก ออกห้าแดง แม่งซ้ำหมดเลย แบบ คือจริงๆอ่ะแบบ ออก ตัว limited เก่าๆให้ผมหน่อยก็ได้ ให้ไป อัพพวก last tab ที เอ็น ดี อะไรให้มัน ลุ้งหน่อยก็ได้นี่แม่งไม่มีเลยอ่ะออกแต่แบบตัวธรรมดา คิดว่าเดี๋ยวรอบหน้าต้อง อ่าน skill แล้วล่ะแล้วก็จิ้มไปเลยว่าจะเอาตัวไหน ไม่ต้องโลภมากอ่ะกูเอาแม่งตัวเดียวเนี่ยแหละมาสุ่ม มาสุ่มว่าแบบ เออสุ่มตู้หนึ่งออกตัวไหนเดี๋ยว ค่อยไปตัด choice เอาผมว่าตัด choice แม่งตั้งแต่แรกไปเลยง่ายดี ไม่ไหวแบบ โอ้ดวงอย่างแย่ คนที่ดวงดีก็ดวงดีดวงดีชิบหายเปิดสี่เมา เพื่อนผม ไม่ใช่เพื่อนผม อ่า เพื่อนของเพื่อน คือเพื่อนผมอะมาบอกว่าเพื่อนมันอะ เปิดสี่เมาติ ได้มาสามตัว ก็คือจบเลยอะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าจะใช้ไม้ตายดีไหมเพราะว่า มันมีโซโลซันจิเพราะถ้าโซโลซันจิเขาใช้ไม้ตายได้อะมันจะเบียดทุกตัวขึ้นหมดเลย น่าจะได้แหละอ่ะผมใช้เลยแล้วกัน ชนะไหมวะโอ้โหพลังเขาก็เหลือเยอะเหมือนกันนะ แย่แล้วเว้ย ไอ้หยา ไม่น่าชนะว่ะ โอ้โหไม่ชนะว่ะ ออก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 เฮ้ย <laughs> ไม่น่าหาเรื่องเลย ไม่มีทีมชนะเขาเลยอ่ะไม่มีทีมชนะทีมดาบเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมเด้ง อะไรวะทำไมเด้ง แหมตอนแรกก็นึกว่าจะ ถ้าผลเหลือเนาะจะเก็บผลไว้ ไปยิงหา S Hawk แม่งเอ้ย ไม่เหลืออะไรเลย อันนี้ก็ใช้ไม้ตายกับตันนิกะไม่ได้แล้วนะครับก็เลยจะขอสคิปข้ามไปเลยนะมันไม่มีทางชนะล้านเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีๆก็ต้องมาเสียวเจอ แม่ง ดูดิครบชุดเลยอะยามาโตะโอเด้งนิกะ แม่งเอ้ยอยู่ดีๆ สวยแล้วจะไหวไหมวะ อยู่ที่นามิคาริน่าแล้วครับ อย่าโดนโอเด้งเขาล็อกโซ่ก่อนแล้วกัน ถ้าโดนโอเด้งเขาล็อกโซ่ก่อนนี่จบ อ่าโอเคได้ อืมเขาเหลือกับตันนิกะให้ อ่ะโอเคก็ยังดีครับดีดออกไปสองแล้ว แล้วก็น่าจะออกอีกสอง ออกสามเลยเยี่ยม งั้นก็คงชนะแล้วล่ะครับแบบนี้ เหลืออีกหนึ่งรอบ โอเคครับถือว่าลุงบันเขาใจดีนะให้กดรีได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ตามสบายเลย น่าจะได้ห้าสิบผลฟรีๆแล้วล่ะ เจออะไรก็น่าจะชนะนะไม่น่าแพ้แล้วนะครับ อย่างน้อยก็การันตีแล้วหนึ่งเมาได้แน่ๆจากการเล่นห้าวัน ไม่รู้ว่าเกมมันจะมีแจกผลอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่านะ ถ้าจะล้างตู้ก็ต้องใช้อีก กี่ผลวะ ขอจิ้มเครื่องคิดเลขก่อน โหอีกเจ็ดร้อยผลน่ะ อย่างเยอะ ไม่รู้จะหาจากไหน ต้องไปลุ้นในเนี่ย ที่เขาบอกว่า เก้าคน ทั้งเซิร์ฟจะได้ หนึ่งพัน ผล แต่ทั้งเซิร์ฟเนี่ยมีคนเล่นประมาณหนึ่งล้านเอ้ยมีคนเล่นประมาณ หลายสิบล้าน account อะ โคตรยาก ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่ ถ้าฟลุกได้ขึ้นมานะสบายเลย เปิดเพลินเลยอ่ะเกลือก็เกลือช่างมัน จริงๆก็แอบหวังว่าจะได้นิกะมาสักหนึ่งตัวเนาะ ถ้าได้มาหนึ่งตัวก็เดี๋ยวเอาแท็บเล็ต ยัดเข้าไป แล้วก็อัพให้เป็นเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบไปเลย กลายเป็นไม่ได้อะไรเลยสักตัว ดีดออกไปสาม อ่ะข้ามไปเลยแล้วกัน มาครับผลมีเพิ่ม มีจดหมายมาแจกอะไรอีกหรือเปล่า อ๋อที่ชนะมานี่วะ เนี่ยนึกว่าจะแจกผลเพิ่ม เมาที่สิบเจ็ด ได้ลุ้นไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้ สายฟ้าดำฮาคิไม่ขึ้นนะครับ เอฟเฟกต์ก็ไม่มีอะไรเลย โอ้ย แดงหนึ่งใบ เออเออซ้ำอีกนี่หว่ามีแล้วอ่ะ อืม ไม่ได้อะไรอีกเหมือนเดิม สิบเจ็ดเมาไม่ได้อะไรเลย อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ